รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก รักที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ ไป เหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมาย เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี ทุกทุกเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดี สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป ด้วยรักและด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพที่ดี สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป เก็บไว้ ทุกๆเรื่องร รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพที่ดีสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ ตลอดไป เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพที่ดีสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ
ของอาชีพตำรวจด้านบริการประชาชน ต้องเป็นคนใจเย็นให้มากๆครับ เพราะว่าประชาชนเขาร้อนมา ถ้าเราไปร้อนตอบก็จะ มีปัญหา ต้องต้องทำใจให้เย็น และจะแก้ปัญหาได้ บางคนก็ถามเอ๊ะเกษียณแล้วจะไปทำอะไรบอก งานก็มีรองรับอยู่พอสมควร ว่าจะทำอะไรดี ข้อคิดการทำงานก็คือใจเย็น นำความรู้ด้าน ที่ไปอบรมมามาบริการประชาชน เน้นบริการประชาชนโดย พยายามจะให้เขามาติดต่อที่โรงพักหลายเที่ยว ให้มาเที่ยวเดียว ให้จบ เพราะว่า ชาวบ้านเขากว่าจะลางานมาได้ แล้วก็ ค่าน้ำมันก็ ค่อนข้างจะสูง แต่ถ้าเขามาเที่ยวเดียวจบก็จะเป็นผลดีแก่โรงพักและก็ประชาชน ผู้มาติดต่อรายการ แล้วก็มีด้าน อำนวยความสะดวกกรณีมาติดต่อราชการด้านประกันตัวผู้ต้องหา ให้ใส่ใจเขาหน่อย เพราะบางทีชาวบ้านเขาไม่รู้เราก็ต้องแนะนำเขาหน่อย ว่าจะใช้หลักทรัพย์อะไร แบบไหน ถ้าเป็นโฉนดที่ดินต้องไปประเมินต่อ สำนักงานที่ดิน ถ้าใช้หลักทรัพย์เงินฝากธนาคารก็ให้เขาไป เอาหนังสือรับรองจากธนาคารมา จะได้จบในทีเดียว ถ้าเป็นตำแหน่งหน้าที่ราชการก็ให้เขาไปขอหนังสือรับรองจากต้นต้นสังกัด แล้วเขาก็จะไม่ต้องเดินไปเดินมาหลายเที่ยว เน้น บริการให้ ชาวบ้านประทับใจ จะได้ไม่มีผลเสียต่อหน่วยงานและก็ตัวเองครับ เพราะน้องๆทุกคนก็ มาอยู่แผนกนี้ก็ส่วนมากจะยอมรับว่าเป็นคนใจเย็นกันหมดอะ เราจะอยู่ทำใจไม่ค่อยได้ตอนแรกมาก็ตอนนี้ก็ปรับตัวได้ ปรับตัวได้แล้วก็ เน้น ความใจเย็นบริการประชาชน นำนำ วิชาวิชาการที่ใหม่ๆมา ปรับใช้กับงานครับ ตอนนี้ต้องเป็น เก่งในพวกเทคโน ระบบเก่าจะไม่ค่อยมีแล้วมีแต่ของใหม่ๆรุ่นเก่าก็จะปลดระวางไว้ครับ ไม่มีงาน ที่จะมา ค้างอยู่แล้วเพราะว่าใช้ระบบเทคโนโลยีใช้คอมพิวเตอร์เก็บข้อมูลหมด ก็มีเพียงเท่านี้ครับฝากน้องๆทุกคนครับ
สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำ